สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา เล่นเกมดัมมี่แลนด์กันนะคะทุกคนก็ วันนี้ เรามีทุนแค่ 4M นะทุกคนแล้วก็ วันนี้มีเกมใหม่มาด้วยนะ อันเนี้ย เรา ทดลองเล่นไปแล้ว แล้วก็ไม่เสียงดังอะ แล้วก็เหลืออยู่แค่ 4M นะทุกคนเราจะมา เล่นเกมใหม่นี่แหละทุกคนโอ้ยแต่ว่าฟรีก็น่าซื้อทุกคน ตอนนี้มีซื้อฟรีอันเนี้ย อ่านไม่ออก อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกทุกคนจะมาเถอะกับสาวถ้ำนะคะทุกคนนี่ เล่นอันนี้แหละทุกคนเล่นเกมใหม่มาดูเลย ฟิลแบบ ฟาโรนิดนึงนะ โอเคทุกคนก่อนที่จะไปเริ่มนะคะก็บอกก่อนว่า เกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะคะทุกคนโอเคมีคูณ500ด้วยทุกคนเราจะได้ไหมคูณ500นี่ เบ็ด50,000ไปเลย100หมุน สภาพสวยมาก อุ้ยสีเขียวได้ไหม อุ้ย เฮ้ยทำไมตัวคูณมันเพิ่ม อุ้ย อุ้ย อะไร อะไร คืออะไร6 ล้านอยู่ดีได้6 ล้านเฉยเลยทุกคนคืออะไร ไอ้ว่า มี10 ล้านแล้วอะในพริบตาเดียวเลิกเล่นได้ปะได้ทุนแล้วอะเอ้ยได้กำไรแล้ว เฮ้ย ทำไมมันคูณเพิ่มอะทุกคนดูสินะ แต่ทำไมเวลาเราเล่นไม่ได้อัดคลิปนี่มันแบบ มันแย่มากเลยนะ อุ้ยไม่มีตัวคูณน่ะ เราไม่จะเจออะไร อุ้ยฟรีมาทุกคน เก็ตเตอร์4ตัวได้ฟรีนะเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร อย่าสั่นอย่าสั่น อุ้ยได้คูณเพิ่ม700,000คน สีม่วงสีม่วงโอ้สีม่วงไม่มา อุ้ย1 ล้าน อีกตัวหนึ่ง โอ้ย 5หมุน 4 3 2โห น่าจะจ่ายเยอะเนาะคูณเมื่อกี้เยอะจัง อุ้ยอีกตัวนึงได้ปะ โอ้โห โอ้ย2 ล้านคน กำไรแล้วเนี่ยก็กำไรแล้วนะไม่อ่ะกำไรตรงไหนอ่ะโอ้โหโดนดูดไปตั้งเท่าไหร่ เราเล่นต่ออีกนิดนึงนะทุกคนจริงๆมันก็ดีแหละ มั้ง โอ้สีฟ้าได้ไหมโอ้สีฟ้าไม่ลงเลย โอเคทุกคนพอแหละ ทุกคนเราจะไปซื้อฟรีให้ดู เล่นเกมใหม่ไปแล้วนะทุกคนนี่มาซื้อฟรีเกมนี้ดีกว่ามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน เอาไป2 ล้านเลยซื้อให้ดูทีเดียวพอ ทุนน้อยนะทุกคน มันจะซื้อ10 ล้านไปเลยดิทุกคน อย่าวู่วามได้ปะเดี๋ยวก็หมดตังค์อะ ทุกคนห้ามวู่วามนะ ไม่ทุกคนนะบอกตัวเองเหอะ อุ้ยเท่าไหร่200,000ตอนนี้เพิ่มเป็น20,000นะ อุ้ยเคได้ปะเฮ้ย เคมันมาว่ะเฮ้ยได้ไอเนี้ยแก้วน้ำอีก เฮ้ย เฮ้ยมันคือไหลดีแท้1 ล้าน คูณ11แล้วอ่ะ อุ้ย โหถ้า10ลงช่องแรกนะ เท่าไหร่ได้อีก ซื้อ2 ล้านได้1.7 ล้านคืออะไรขาดทุนอีกเนี่ยเอาทุกคนให้อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอ้ อันนี้ไม่น่าจ่ายนะ นี่คืออะไรอ่ะทำไมมันมีแบบนี้ด้วยอ่ะอยากมีบ้างอ่ะคืออะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน โอ้ทุกคนได้2,000อยู่เลยอย่าบ้าอย่าบ้า ทำดีๆ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ อุ้ยได้น้อยกว่าเมื่อกี้อีกอะคืออะไรอะทุกคนไม่ได้ไม่ได้ซ้ำซ้ำเว้ย อันนี้เริ่มบานปลายแล้วทุกคนอันนี้เริ่มวู่วามแล้วนะ เราก็ไม่มีใครห้าม ทุกคนห้ามเราหน่อย เฮ้ย มันก็จะได้เพิ่มเนี่ย คูณ4อยู่เลยเด้อพี่เด้อ ไม่ได้อันเนี้ยอะไรไม่รู้ มันคืออะไรเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเหรอ อุ้ย 5 ล้านทุกคน มี14 ล้านแล้วโอเคทุกคนโอเคโอเค โอเคทุกคน เรากำไรนะคลิปนี้กำไรอีกแล้วเฮ้ยคืออะไรอ่ะ มันจะดีเกินไปปะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันจะต้องแบบ ดูดแน่ๆเลยอ่ะทุกคน อาทิตย์หน้าเราน่าจะเสียแบบยับยับขาดทุนแบบยับยับ โอเคทุกคนเราไปดูโค้ดกันดีกว่า8 นาทีแล้วทุกคน ไม่อยากทำคลิปนานนะมันน่าเบื่อ โอเคทุกคนนี่นะคะโค้ดของเราวันนี้ก็คือ MVR4W0XC นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย